ครั้งแรกนะครับของ DOCTOR'S MINE โปรเจกต์ใหม่ของกองทัพโปรดักชั่นครับผมครับ
ค่ะเห็นว่าตอนนี้เดอะมอลล์แตกมากๆเลยจากที่ดู pilot เมื่อกี้
อยู่ๆก็ร้อนขึ้นแบบกระทันหัน
<laughs> ยังไงคะพี่แนทเมื่อกี้มันแบบนัวเลยทีเดียวค่ะพี่
ก็ไม่พี่ดูไปทำเองดูเองเขินเองงงมาก
เออ เรากำกับภาพเองด้วยไหมคะ
ไม่อันนี้สองสองท่านนี้เลยค่ะสองท่านนี้เลยค่ะ
ต้องเป็นทางพี่เพชรเลยใช่ไหมคะเอออย่างมุมอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เพชรขาเราแบบว่าต้องการให้ออกมาในรูปแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
คือเราพยายามจะทำให้ต่างครับ
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าซีรีส์วายมันก็มีหลายแบบเนาะแต่ว่ากองทัพทั้งทีมันก็ต้องมีแบบจุดขายหน่อย
อืม
จะไปเหมือนชาวบ้านเขาก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยก็เลยให้มันชัดๆไปเลยว่าคู่ไหนเป็นยังไง
ค่ะ ให้ของเราแบบพิเศษหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะก็ถือว่าแซ่บไปทีเดียว
แซ่บครับ
<laughs> อันนี้มันเป็นจินตนาการของเราด้วยหรือเปล่าคะ
อัน อันอันนี้แค่น้ำจิ้มนะที่ผมบอกไปคืออันที่เห็นไพลอตที่เป็นแค่
อ่า
มันมันเป็นส่วนน้อยมาก
น้ำจิ้ม
ค่ะ
น้อยมาก
สิบนาทีเอง
อื
<laughs> ครับ
ของจริงนี่แบบว่าซูซา
มแต่ก็เห็น ค่ะ อย่างนี้คือเป็นนิยายสองเรื่องใช่ไหมคะพี่แนทค่ะแต่ว่ามันต้อง
ค่ะ
continue กันยังไงบ้างคะ
คือจริงๆอ่ะนิยายสองเรื่องเขาเป็น universe เดียวกันอยู่แล้วมันมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
เหตุการณ์เดียวกัน
เหตุการณ์เดียวกันแต่ว่าเป็นเรื่องของคนคนละคู่อย่างเงี้
แต่ว่า เป็นเรื่องของคนสอง
ค่ะ
คนละคู่อืม
ยค่ะใช่
มันยากง่ายยังไงบ้างคะ
เอ่อความยากง่ายจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็เพียงแต่ว่าเอ่อสิ่งที่ชัดเจนคือเราต้องพยายามตีความการเล่าเรื่องผ่านความรักสองรูปแบบที่ชัดเจนมากที่สุดของของจริงๆสองคู่หลักนะฮะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอย่างเรื่องนี้ถ่ายทำนานไหมพี่เคนคะ
ก็จริงๆแล้วปกติเราไม่ค่อยทำงานกันนาน
ไม่
<laughs> ไม่ไม่น่านาน
พยายามพยายามจะ
ไม่น่านาน
ถ่ายรีบเสร็จเพื่อรีบฉายครับ
เอ่อ
เพราะรู้ว่าแฟนคลับรออยู่
ค่ะจากที่ดู pilot เมื่อกี้เห็นว่ามีสอดแทรกของ sapphic เข้าไปด้วย
ใช่ใช่ก็คือจริง
อืม
เราอยากนำเสนอ
อยากนำเสนอแหละเออต้องบอกว่าเป็นเป็นคู่ใหม่เราทุกช่วงเนี้ย
ค่ะ อืม
จี แอล มาเยอะคู่หญิงหญิงมีเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็คิดว่าเออถ้ามีคู่
ค่ะ
sapphic จริงๆสักคู่หนึ่งก็น่าสนใจก็เลยก็เลยเป็นที่มา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ
ให้มีกิมมิคในเรื่องด้วย
ใช่ใช่
เราเราเราอยากเราอยากเราอยากสอดแทรกเข้าไปแล้วพอดีจังหวะที่เอ่อมีตัวละครบางตัวในนิยายที่สามารถเดินต่อได้ในในเส้นนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามสร้างเอ่อ
ค่ะ
moment เหล่านี้ขึ้นมา
อืม
ให้อยู่ในเรื่องนี้
ทีนี้ทีนี้พอเป็นในส่วนของซีรีส์วายมันจะต้องมีความคาดหวังความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะพี่เขตขาเนื่องจากว่าตอนนี้ไทยเราเป็นแบบว่าเป็นส่งออกของซีรีส์วายด้วย
จริงๆแล้วเราทำมาเพื่อให้ทุกคนดูให้ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์วายของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังของเราคือถ้าเห็นแฟนคลับของเอ่อ
ค่ะ
DOCTOR'S MINE มีความสุขเราก็มีความสุขแล้วในฐานะคนทำ
อืม
ใช่
ในในฐานะคนพาคนคนขายต้องบอกว่าจริงๆพี่เป็นคนแบบว่าได้ไปคุยกับกับหลายๆประเทศทั่วโลกอะไรเงี้ยก็ก็ต้องบอกว่าภูมิใจที่ไม่ใช่แค่แค่บ้านกองทัพค่ะจริงๆต้องภูมิใจแทนผู้จัดทุกคนนักแสดง
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆหลายๆที่เลย
ทุกคน ที่วันนี้เราพูดได้ว่าเฮ้ยซีรีส์วายไทยมันไประดับโลกแล้ว
ค่ะ
เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับในระดับโลกครับ
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แล้วสมมติว่ามันมีกรณีภาพลบมาที่เขามองว่าพอเป็นซีรีส์วายทำไมจะต้องมีฉากของ เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมองอย่างนี้ไงบ้าง
ค่ะ
ผมผมว่า เอ็น ซี เป็นแค่สีสันของซีรีส์วายนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้ามองเนื้อแท้ของซีรีส์วายซีรีส์วายแต่ละเรื่องก็จะมีเรื่องราว storyline ที่ค่อนข้างจะชัดเจนของแต่ละเรื่องกันเพียงแต่ว่าเอ่อคนไปยึดติดเพราะว่ารู้สึกกับ
อืม
เอ็น ซี พิเศษ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองว่า เอ็น ซี มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปกติทั่วไปที่เราทุกคนทุกท่านต้องรู้จัก เอ็น ซี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าเราเรามาขยายเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
อย่างเรื่อง
แล้วเราใช่แล้วเราก็มองว่าทุกวันนี้ความรักจริง ๆ ความรักมันมันไม่มีเพศอะถูกไหมความรักความรักก็คือรักเออเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะมันไม่มีมิติเนาะพี่แนทเนาะ
มันไม่ถูกเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่มองว่าเราเปิดกว้างได้แล้วในปัจจุบันค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างงี้เราจะสามารถรับชมตอนไหนได้บ้างคะ
ก็ปีหน้าแน่นอนนะคะ
ค่ะ
คิว หนึ่งอ่า
โอ
คิว
้
หนึ่ง อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวก็จะมีอะไรสนุกสนุกให้ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ พี่เกดอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะ?
ฝากฝากครับฝากสำหรับใครที่เป็นแฟนซีรีส์วายครับก็ฝากสำหรับเรื่อง DoctorsMine อีกหนึ่งเรื่องเอ่อเราอยากทำวายที่ back to basic แต่ว่าเราอยากทำมันเป็น beyond basic เราอยากให้เราอยากให้คำคำนี้มันเป็นนิยามของ DoctorsMine ที่เอ่อเป็นซีรีส์วายที่คุณคิดถึงแล้วกัน <laughs> ครับพี่เพชร
พี่เบสคะ
ฝากด้วยครับ ซีรีส์ DoctorsMine น่าจะถูกใจหลาย ๆ คนนะครับ ที่เป็นสาววายแฟนคลับ จะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับน้อง ๆ ทุกคนก็ตั้งใจครับการแสดงขอบคุณครับ
อา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบคุ
ขอบคุณนะครับ
ะ
ณค่ะ
ขอ insert รูปสักครู่นะคะ
ขอบคุณนะคะอ่าได้
Welcome to Star Society.